สวัสดีครับ กระผมซินแสหมิงนะครับ หรือ อาจารย์พงศ์สดายุนาคทอง ที่ปรึกษาในด้านศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology อิทธิพลของดวงดาวและอิทธิพลของตัวเลข ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆแฟนเพจแฟน YouTube ที่น่ารักของผมทุกท่านอีกแล้ว และในครั้งนี้ผมจะมาพูดในเรื่องราวอันเป็นเรื่องที่สำคัญ มากนะครับ เป็น topic ที่สำคัญมาก เป็นเรื่องราวของความรัก เป็น Love Story กลกามและความรัก ความลับโบราณที่ถูกปกปิดมานานนะครับ Secret นะครับ เป็น Love Story กลกามและความรัก เป็นเรื่องของความรักที่ถูกปกปิดมานานของแต่ละนักษัตริย์ และกระผมซินแสหมิงจะเอามาเปิดเผยให้กับเพื่อนๆแฟนเพจแฟน YouTube ของผมได้รับชมรับฟังกัน นะครับ และในครั้งนี้เป็นของชาวนักษัตริย์ปีระกาหรือปีไก่ มีคำเปรียบเทียบของคนโบราณสำหรับความเจ้าชู้ประเภทหนึ่งนะครับ ที่เขาบอกว่าเจ้าชู้เหมือนไก่แจ้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แสดงว่าธรรมชาติของไก่เนี่ย มันก็ต้องมีความกุ๊กกิ๊กกรุ้มกริ่มเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ผู้หญิงผู้ชายชาวราศีนี้ก็จะมีบ้างนะครับ ไม่ใช่เรื่องแปลกไอ้เรื่องความเจ้าชู้กุ๊กกิ๊กนะครับหนุ่มสาวปีไก่ไม่เคยห่างหายจากความรักนะครับ ชีวิตของหนุ่มสาวชาวปีไก่ไม่เคยห่างหายในความรัก นะครับ แล้วก็เวลาเขาเนี่ย เอ่อ ได้รักใครแล้วเขาจะให้เกียรติและให้ความสำคัญกับคนรักอย่างมาก คอยดูแลเอาใจใส่แม้กระทั่งความรู้สึกเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็คอยเก็บตกอยู่เสมอ นะครับ ผู้หญิงผู้ชายชาวปีไก่หรือปีระกานะครับ จะมีลักษณะเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเป็นคนที่เป็นโคตรขี้ตื้อเลยฮะ ตื้อเก่งชะมัดเลยฮะ คนชาวปีไก่เนี่ยนะครับ ทั้งผู้หญิงผู้ชาย นะครับ เป็นคนที่ช่างตื้อขี้ตื้อนะครับ คือถ้าลองได้ปิ๊งปังใครแล้วเนี่ย รับรองว่าจะเช้าถึงเย็นถึงทุกเทศกาล นะครับ ทุกเทศกาลไม่ว่าจะเป็น อะไรอะปีใหม่ เทศกาล เอ่อช่วงวันเกิดวันสุนัตวันอะไรไม่รู้แม่งเยอะไปหมดนะฮะโกนจุ่มโกนจุกเลยก็แล้วแต่นะคือคนปีไก่เนี่ยจะให้ความสำคัญกับเรื่องเนี่ยแล้วก็พยายามที่จะเอาสิ่งสิ่งเนี้ยไปมัดใจกับคนที่เขากำลังหมายปอง นะครับ เขาจะไม่เคยลืมที่จะแวะเวียนซื้อของขวัญติดไม้ติดมือไปให้คนที่เขารักอยู่เสมอไม่ว่างเว้นเลย ผู้หญิงผู้ชายชาวปีไก่หรือปีระกานะครับ เป็นคู่รักที่น่ารักมาก เขามักจะเติมสีสันในชีวิตรักอยู่เสมอ ทั้งนอกบ้านและในบ้าน หรือแม้แต่เรื่องบนเตียง เรื่องบนเตียง เรื่องเพศสัมพันธ์ เรื่องการอยู่กินหลับนอนนะครับ เขาจะเป็นคนที่ หาอะไรแปลกๆใหม่ๆมาให้กับคนรักเสมอ ผู้ชายชาวปีไก่หรือปีระกานะครับ บางทีมีโอกาสได้บินไปญี่ปุ่น กลับมาก็จะไปซื้อพวกเซ็กซ์ทอยนะครับ กลับมาด้วย นะฮะ เป็นเรื่องแปลกมากเลยนะฮะ ส่วนคุณผู้หญิงที่เป็นชาวปีไก่ ก็มักจะมีการปฏิบัติคนรักที่ดี นะครับ คือต้องการให้คนรักมีความสุขในเรื่องทางเพศเรื่องของการอยู่กินหลับนอนนะครับ ส่วนเรื่องราวที่ว่าจะมีนอกใจแบ่งความรักไปให้คนอื่นหรือเปล่านะครับ ต้องบอกว่าถึงแม้ว่าเขาจะมีความเจ้าชู้กุ้มกิ่มอยู่บ้าง แต่ถ้าเขาได้รักใครแล้ว เขาก็จะรัก คนนั้น นะครับ ข้อผิดพลาดอย่างหนึ่งของคนที่เกิดปีระกาหรือปีไก่นะครับ ในเรื่องความรักก็คือว่าการมองข้ามสิ่งเล็กๆน้อยๆบางอย่างไปเนี่ย ถ้าได้แฟนที่เข้าใจกันถือว่าโอเค คืออย่างนี้ฮะ เขาเอาเข้าอกเข้าใจในเรื่องของเอ่อการอยู่กินหลับนอนก็จริง แต่บางเรื่องเนี่ยคนปีไก่มันชอบมองข้าม ถ้าเขาอยู่กับคู่ที่เข้าใจกันได้เนี่ย มันก็ไปได้ แต่ถ้าเขาอยู่กับคู่ที่ไม่เข้าใจตรงนี้ก็ เป็นเรื่องที่พูดยาก เป็นเรื่องที่ต้องระวัง เขาจะปฏิบัติเก่งในเรื่องของเพศเรื่องบนเตียงแหละครับ แต่ว่าในเรื่องอื่นๆบางทีก็ชอบมองมองข้ามไป คือไปสนใจอยู่สองเรื่องคือหนึ่ง เอ่อ เรื่อง บนเตียง สอง เรื่องของขวัญของฝาก ส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ย เออบางทีเขามองข้ามไป คืออย่าง ของขวัญของฝากเนี่ยเขาก็จะให้แต่แฟนเขา บางทีเขาก็ลืมที่จะไปนึกถึงผู้ใหญ่ของทางแฟนเขา หรือ บางทีเขาจะไปปฏิบัติแฟนเขา แฟนเขายังไม่อยู่ในอารมณ์ที่จะรับการปฏิบัติเขาก็ลืมนึกไปนะฮะ คือแฟนเขาอาจจะเครียดเรื่องงานเรื่องเงินอยู่ แต่คนปีไก่ก็จะปฏิบัติอย่างเดียวนะฮะ ก็เลยลืมเรื่องพวกนี้ไปนะครับ ถ้าแฟนของคนปีไก่มองข้ามเรื่องเหล่านี้ไปได้ก็ถือว่าโอเค นะครับ ถ้าได้แฟนที่ไม่เข้าใจกันก็ทำให้จุกจิกพอสมควร นะครับ และอีกอย่างนึงคือคนปีไก่นะครับ เป็นคนที่ชอบมองโลกในแง่ดี บางทีก็มองดีเกินไป นะครับ จึงทำให้ผิดหวังเรื่องความรักอยู่เหมือนกันมันบางครั้ง หรือบางคนก็ผิดหวังได้บ่อยๆ เพราะว่าเอ่อมองโลกในแง่ดีเกินไป นะครับ บางทีคนปีไก่ก็ เอ่อไปเจอเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดอย่างเงี้ยฮะ คือไปแย่งแฟนก็มีเหมือนกันนะฮะ ผมเป็นซินแสมาก็ดูลูกค้ามาหลายคนก็บางคนก็ไปโดนแย่งแฟนอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับ สำหรับชาวปีไก่ แต่มันก็มันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่ต้องไปเจอทุกคนละครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วชาวปีไก่ก็คือชาวปีไก่หรือปีระกาก็คืออย่างที่ผมได้พยากรณ์ได้บอกไปแล้ว นะครับ อันนี้คือเอ่อทั้งหมดของชาวปีไก่และเอ่อ ทั้งหญิงทั้งชายนะครับ ชาวปีไก่ชาวปีระกา กับผมซินแสหมิงหรืออาจารย์พงศ์สดายุนาคทองขอลาไปก่อน เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในครั้งต่อๆ